สวัสดีค่ะโค้ชพ่อโค้ชแม่เพจแฟมิลี่นะคะ
มันเป็นกล่องสุ่มมันต้องแกะอย่างนี้อุ้ยยากนะตัวแรกแบงค์หาย แกะมา น่ารักมากเลยอ่ะปาน ตาแก้วจริงๆเนี่ย ตาแก้ว น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
เก็บ
แล้วมันมองตามด้วยอ่ะจริง
เออ
นี่มันมองตามด้วยอ่ะ เฮ้ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
น่ารักมาก
มันมองตามด้วยอ่ะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะ
ตามไม่ได้แล้ว
ตัวที่สองนะครับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ทำไม <laughs> สี่ อีสัตว์
มาแต่ทีเขาทำกันจริงๆนะ
ตัวที่สองนะครับ เราจะมาแกะกันต่อ
คุณจะพูดทำไม
เธอไม่แกะเหรอ เดี๋ยวเธอมาแกะตัวหนึ่งเดี๋ยวฉันถ่ายให้ อันนี้ให้ถ่ายตัวหน่อย
ไม่รู้ พี่จ๋า
เอาฝั่งนี้
น้องกล่อง
เดี๋ยวนี้ฉันแกะกันเดี๋ยวถ้าเธอฉันแกะกันนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไม่เธอต้องทำ
โอ้น่ารักอ่ะ อุ้ย ตามันมองตามด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้อันนี้มันไม่ได้แบบมองตามได้เนี่ย โอ้แต่เซตนี้น่ารักมากเลยอ่ะอยากได้อีกอ่ะ
อืม
อ่ะ อันนี้มีฐาน
เหรียญ
อาตาเธอแกะ
แม่เธอแกะไปเลย
ไม่เธอต้องอยู่ในโฟกัสตรงนี้
แล้วเธอแกะไปก่อนเลยไม่แกะเลย
เออนี่แกะก่อนนะ น่ารักอ่ะเนอะ อุ้ย ไดโนเสาร์ เดี๋ยวให้เธอสุ่มอันหนึ่งให้เธอสุ่มอันหนึ่ง
มา
อู้ตัวนี้โคตรน่ารักเลยอะปาน ไอตัวนั้นตามันมองตามตัวเดียวเว้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันแบบมันเหมือนแบบเป็นงาน art เลยอะ เห็นปะ
อืม
สวยว่ะ อันนี้มีของแถม เป็นขาตั้งนะ เธอไม่แกะเหรอ
ไม่แกะ ไม่กินข้าว
เธอมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้ดูด้วยกัน มานั่งกินข้าวตรงนี้จะได้ดูด้วยกัน อันนี้ตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ
ผี
โอ้ตัวนี้ก็น่า
จิ้งจอก
เราจะได้ตัวพิเศษป่าวะ
น่าจะได้ เธอตัวไหนแกะแล้วเอามาวางตรงนี้ดิมันอยู่เนี่ย
อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ โหตัวนี้โคตรสวยเลยอ่ะ เออมันตามมองตามจริงๆนะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
อืม
เนี่ยเห็นป่ะ
อืม
เนี่ย โอ้ตัวนี้โคตรสวยเลยว่ะ เนี่ยป่านเห็นป่ะ
อืม
เห็นไหม
แต่ไม่ทุกตัวนะเพราะตัวเขียวไม่ได้มองตามแต่ว่าดี
โอ้โห
detail มันดีมากเลย
detail ดีมากสองตัวเนี้ยตามองตามนะ แต่ว่าตัวอื่นมันอาจจะมองตามแต่ว่าแบบมันแบบตามันเล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ตัวนี้ไม่ได้มองตามแน่นอนตัวนี้ไม่ได้มอง ตัวที่เท่าไหร่แล้วอะห้า ได้ตัวอะไรครับได้ตัวอะไรครับ
อีกา
ลิงเจ๊กเจี๊ยกนะ ไม่มองตามมันมองตามแค่บางตัวเว้ย เออนี่เหมือนจะมีอุปกรณ์แถมนะ เออใช่จริงๆด้วยกระเป๋าโทรศัพท์ โทรศัพท์ลิง ตัวต่อไปนะครับตัวที่6แล้ว ตัวอะไร ไดโนเสาร์ เอ้ยตัวนี้ก็มองตามเห็นไหม เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อืม ถ้าตัวตามองตรงๆน่าจะมองตาม
โอ้โหมันน่ารักมากเลยว่ะเซตเนี้ย อันนี้ตัวที่7แล้วนะครับ วันนี้อันนี้กระดาษยับอ่ะ อันนี้ตัวเมนหลัก ยังไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะ <laughs> ตอนเนี้ย
ก็ต้องมาลุ้นตัวพิเศษกัน
อุ้ยตัวหูตัวนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะ ตามันก็มองตามนะเนี่ยทุกตัวเกือบทุกตัวนะ นั่นน่ะนะ
อืม
เห็นป่ะ แต่เซตนี้สวยจริงๆอ่ะ
คุ้มมันเนาะแบบว่า
เซตนี้คุ้มจริงอ่ะ
ซื้อมาแล้วรู้สึกคุ้มอ่ะ
กล่องเกิ่งอะไรมันแบบ เนาะ อันนี้ให้ทายตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไรครับ
ผี น้องหมวก
ยังไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะตอนนี้ ก็ไม่แน่นะ มันก็ไม่แน่นะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าคนที่ซื้อจากร้านนี้ไปอ่ะก็ได้ตัวรับเยอะเหมือนกัน โอ้โหตัวนี้โคตรน่ารักเลยว่ะ เนี่ยเห็นป่ะแม่งมองตามเลยเว้ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
งานสวยมากๆ
เอองานตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ มันเหมือนงานแบบงานกระดาษมันเหมือนงานแบบงานภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนาะ
อืม
อุ้ยตัวนี้มัน ต้องแหกหน่อยอ่ะ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับตัวอะไรครับ
น้องเพ
ดูน้องผีน้องผีตัวนี้เขาบอกตัวนี้มีคนบอกตัวนี้น่ารัก เมื่อวานนี้ไปดูรีวิวมาเขาบอกตัวนี้น่ารักมาก
ชอบตัวนี้
แล้วก็หนักด้วยนะ ตัวนี้ตาไม่มอง แล้วก็จะมีผีน้อยให้ตัวหนึ่ง มีผีน้อยด้วยนะ โอเค จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอีก3กล่อง ตัวนี้ครับ เธอว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวรับมั้ย ไม่น่าจะมีเนอะ
ไม่รู้อะต้องลุ้นเพราะ
ต้องลุ้นนะ
ยังไม่ออกมาเลย
แต่ยังไม่มีตัวซ้ำเลยนะ ตัวนี้มีกล่องให้หนึ่งนะครับแล้วก็ มองตามอยู่แล้ว มันไม่เชิงมองตามอะแต่ว่ามันก็แบบ มันดูดีมากเลยอะเธอฝากวางหน่อย ระวังเดี๋ยวระวังระวังระวัง สองกล่องสุดท้ายแล้วจ้า ขาดตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวดูกัน
ขาดตัวอีกา
ขาดอีกาแล้วก็ตัวซ้ำหรือจะเป็นตัวรับ กล่องนี้นะเปิดกันนะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะอยากได้ตัวรับบ้างอ่ะ อีกา เฮีย อันนี้มีอุปกรณ์นะแต่ไม่ขอเปิดอุปกรณ์นะเพราะอุปกรณ์มันเยอะมากเลยตัวนี้เดี๋ยวกันนะ อ่ะ อันนี้ไม่ขอเปิดอุปกรณ์นะ โอ้โหตัวนี้โคตรน่ารักเลยว่ะ อันนี้ตาไม่มองตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะ นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วเธอจะแกะเองเปล่า
ไม่ไม่ระวัง
แกะเปล่า
ไม่แกะ
ตัวสุดท้ายละ โอ้ยขอให้ได้ตัวรักเลยเธอแต่มันเบาๆอ่ะมันเบามากเลยอ่ะ มันเบาแบบ ความรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นแบบ เนี่ย ไอ้สัตว์เขาจะดูมาส่ง <laughs> ยังไงอ่ะเปิดแล้วนะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ มามามา เราจะไม่ดู
ไม่เป็นไรเราก็เผื่อใจไว้อยู่แล้ว
จะไม่ดู โอ้ไม่ได้แล้วล่ะมันเป็นท่ายืนแล้วอ่ะ เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่ามันคล้ายเหมือนจะตัวนี้หรือไม่มันแบบ เนี่ยมันยืนยืนอ่ะ
อาจจะได้พินอคคิโอก็ได้ก็น่ารักดี
เออไม่ใช่ดิไม่ใช่ โอ้ยเห็นแล้วอ่ะไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้
เฮ้ย
มาเอา
เอ้า
คือไงอ่ะไหนลองนับตรงนั้นดิ อ๋อมันมี13ตัว
เอ้า
ไหนลองเอากล่องมันมาดิ ไม่ใช่ กล่องเล็กอะ
<laughs>
12
อ๋อถ้าเกิดได้จะเป็นตัวที่
คือไงอ่ะ แล้วจะมีสิทธิ์ได้ตัวรับยังไงอ่ะ
อืมงงว่ะ
แล้วช่างมันเถอะ แต่น้องน่ารักทุกตัวเลย
แต่น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
อืมเหมือนกัน